ตอนนี้เหมือนเหมือนกับเขามา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
จ้องว่าจะมา มาทางกกอก มันรู้สึกอะไรก็ไม่รู้นะ
อืมวันนี้ย่าพาห่อข้าวต้มอีกแล้ว
เออ
ย่าพากับป้าอร
เอออย่างบักมูขี้มันก็มากกอกอ่ะพี่น้อง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืม มันผิดปกติ
กล้วยกล้วยกล้วย
แล้ววันนี้ก็เกิดเรื่อง คืออันนี้เราไม่ได้ ไม่ได้โทษหรือว่าไม่ได้ใส่ร้ายใครไม่ได้กล่าวหาใครนะแต่ว่าโดยปกติเอ่อจะเมษานะนะอืมนะ
นี่เด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้ห่อได้หลายแท้เด้อ
เอ่อเพราะว่ามันมีรอบปีของเขาอยู่นะคะว่าพื้นที่นี้เขาจะออกมาช่วงมีนาเมษานะไอในเรื่องของสรรพากร
มื้อนี้ข้าว
หรือว่าเอ่อ
ข้าวประมาณสองโลพ่อพี่น้อง
สรรพสามิตอะไร อืม ถ้ามาแบบ
ข้าวเหนียวสองโลกะทิสองกล่อง
มาแบบนี้นะมันเหมือนมันเหมือนคล้ายๆว่ามีใครแจ้งหรืออะไร
กล่องหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อกล่องเล็ก
ปกติมันไม่มาอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ณรงค์คือถ้าในเรื่องของการเสียภาษีหรือว่า
น้ำตาลครึ่งโลนะคะ
สรรพากรหรืออะไรอ่ะ
วันนี้สูตร
มันมามีนาเมษา
สูตรดั้งเดิม
เพราะหนูจ่ายทุกปีที่นี่นะ อืม แล้วเขาก็จะไปเขาก็ออกมาดูว่าเอ่อกิจการที่เราเคยไปเอ่อขึ้นทะเบียนไว้อะไรพวกนี้มันมันยังดำเนินการอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะอืมแล้วก็เราก็ถ้าเราทำอะไรเพิ่มเติมเราก็ไปแจ้งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีเสียง ช่องของคุณ ตั้มนะคะกกอก คุณพอลลี่ด้วยนะคะคุยกันอยู่ ก็คงไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ ย่าพาฟังอยู่
ช่วงช่วงนั้น ช่วงนั้นจริงๆ
ข่าวสารบ้านเมือง
แต่มาวันนี้มันมาวันนี้นี่มันแปลก อืม มันมาวันนี้มันแปลก <laughs> ค่ะ เออ นี่แหละ อันนี้หนูคือเราไม่พูด เราไม่ได้พูดนะว่าใครแกล้งหรือใครแจ้งหรืออะไรยังไง แต่ว่ามันผิดปกติที่เขาออกมาช่วงนี้ไง อืม อืม แล้วทีนี้พอพอเราอ่ะเรา ทำคลิปลงนะ ก็มีคนเออก็มีคนออกมาดิ้นไงทีเนี้ย
ก็โอเคนะคะ นี่ค่ะย่าพา
อืม มันก็เลยเราเลย เออเราเลยรู้สึกว่า <laughs> ถ้าถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรคุณจะออกมาดิ้นทำไม
หมดแล้ว
เป็นบ่ เออแล้ววันนี้ก็
ข้าวสองกิโล
บักงูขี้มันก็มา มันมาทำไม ช่วงช่วงนี้แปลกๆกกอกกกอกแปลกๆนะพี่น้อง อืม
ได้เยอะนะคะวันนี้
ค่ะ
เต็มตะกร้าเลย
อืม เดี๋ยว
เกือบเต็มตะกร้าพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพ่อก็จะเอาไปใส่ซึ้งนึ่งนะคะ
ไปแจ้งความให้ป้าตอดีกว่าว่า โดนดูหมิ่นค่ะนะคะ
จะไปจัดใส่ซึ้งแล้วก็นึ่ง
ค่ะคุณจินตนาอ๋อหนูหนูไม่ไม่กล่าวเอ่อเขาเรียกอะไรไม่ใส่ร้ายใครนะ
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะหนูไม่ใส่ร้ายใครนะคะ
นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงใส่ซึ้ง โอ้ แม่ลืมเปิดแม่ลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ไปเปิดให้ เดี๋ยวแม่ไปเปิดให้ ใจเย็นใจเย็น วันนี้ก็จะนึ่งสองซึ้งพ่อแม่พี่น้อง อืมอะไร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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่เลี้ยงขนมก่อนลูกใจเย็นใจเย็น อืม อืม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  แน่ อะไรกันนะฮะ นอนอยู่เฉยๆนอนอยู่มอมอแม่แม่อยู่ เป็นอะไรอะน้ำโชคน้ำโชคเป็นอะไรลูกหึเป็นอะไรโอ้ยเบิ่งหำแดงแค่ เป็นอะไร หึ แน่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  อยู่มอมอแม่แม่อยู่บอกให้อยู่มอมอแม่แม่อยู่นะเป็นไหมฮะ อันนี้ถาดหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะใส่ถาดที่สองแล้ว อันนี้ถาดที่สองนะคะคุณ เอฟ ซี ถาดที่สอง โอ้ดูข้าวต้มห่อนี้ ห่อใหญ่มาก เพราะว่ามีป้าใหญ่นะคะมาช่วยห่อด้วย ห่อข้าวต้ม นึ่งพร้อมกันเลยนะคะวันนี้ใส่สองซึ้ง นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้นึ่งสองถาด นี่นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ไฟก็อัดถ่านเข้าเต็มแล้วนะคะกำลังเห็นแดงๆนะคะคุณดูสิ ตอนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ถือว่าโอเคแล้ว วันนี้ก็นึ่งข้าวต้มนะคะ สูตรดั้งเดิม ได้สองถาด ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ